สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รัก วันนี้มาส่งผู้ป่วยที่ชลบุรีก็เลยแวะมาทำบุญ วัดตรงนี้เขาเรียกวัด เขาพุทธโคดมเนาะเป็นสำนักสงฆ์นะคะ สวยงามวิวสวยงามมาก จะมองเห็นทิวทัศน์ของ ศรีราชานะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เนาะก็ขึ้นมาข้างบนแล้วก็กะว่าจะมาพาพี่น้องมากราบไหว้นะคะ เป็นเจ้าแม่กวนอิม ที่ อยู่ที่สูงที่สุดบนเขาเนาะเจ้าแม่ แล้วก็ข้างบนมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่สวยงามมากมีพญานาคนะคะ
ท่านก็มาลอยดอกบัวบูชา
อันนี้กำลังจะเดินเข้าไปในวัดนะคะ
ก็ตาม
อันนี้ก็
นะครับกอง
บอกบุญเผื่อพี่น้องของอาจารย์ระดาพาเติมบุญนะคะ
ใจ พระ
แล้วก็วันนี้
ทุกคน
พี่น้องอาจารย์ได้
พระ
ลงคลิปแล้วนะคะ พี่น้องเข้ามาดูด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะ จะได้หากันเจอเนาะ
ได้ทำบุญกันตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธา
เพราะว่า ช่องเก่ามันใช้ไม่ได้แล้ว
ไฮไลท์ของเรานะครับคือ
เข้าไปนิดนึงได้ 200-300 คนก็ตัดออกแล้วก็พี่น้องก็
ข้างบน นะครับท่านขึ้นไปท่านก็จะเห็นองค์พระพุทธปฏิมากร
ได้บ่นว่าหาไม่เจอทำไงดี
นะรูปทองสีขาว
ตอนนี้ก็เดินเข้าวัดนะคะ
สวยงาม
อาจารย์ก็เพิ่งจะมาครั้งแรกเหมือนกัน
อลังการ เรียกได้ว่าเป็นพระพุทธรูป
มีปีละครั้งด้วยแล้วก็ตอนนี้กำลังเริ่มก่อสร้างและทำบุญใครอยากจะเข้ามานะคะ
ปางลีลา นะครับก็สวยเด่นเป็นสง่า
พี่น้อง
นอกจากนั้นก็มีพญานาคราชชมเมือง
ขอบอกว่าศรีราชาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยที่สุด
นะครับที่เป็นจุดไฮไลท์ให้เราได้ถ่ายรูป
ข้างบนสวยงามค่ะเดี๋ยวจะพาขึ้นข้างบนเนาะ
มีลูกแก้วนะครับชมเมืองซึ่งเป็นลูกแก้วที่ถ้าทุกท่านสังเกตดีๆจะเห็นได้ว่า
ตอนนี้ก็เดี๋ยวทำบุญพี่น้องใครๆก็อยากเข้า มาเองก็ เข้ามาแล้วกันเนาะ
เราสามารถ
มันก็จะมี
ชมเมืองศรีราชานะครับในลูกแก้วแต่ว่าจะเป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งคือว่าจะเป็นเมืองกลับหัวนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นไฮไลท์ก็ขอเรียนเชิญเจริญศรัทธาท่านใดที่ร่วมบุญสร้างวัด 100 บาทอธิษฐาน
พญานาค สวยมากค่ะ ก็วันนี้เป็นวันธรรมดาเนาะถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะแน่นคนเยอะมาก ก็ถ่าย รอบๆ ตรงนี้ก็เป็น
ใส่ตู้
พระประจำวัน
ด้านหน้าพระอุปคุต
แล้วก็
ท่านจะได้รับเหรียญพระอุปคุตปราบพญามารบันดาลโชคบันดาลลาภหนึ่งเหรียญ
มีสังฆทานมี หลายๆอย่างเนาะ ก็เดี๋ยวก็จะพาขึ้นไปข้างบนด้วย
เหรียญนี้นะครับหลวงปู่ฟูวัดบางสมัคร
อันนี้
เมตตาปลุกเสกเอาไว้ให้นะครับเหรียญนี้ด้านหน้าเป็นพระอุปคุตปราบพญามารนะไม่ว่าจะเป็นสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรทั้งหลายจะได้หมดไปจากชีวิตของเราส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะ
ป้าย อุโบสถ ปุณณ สส สำนักสงฆ์ มันก็
เป็นพ่อปู่ศรีสุโธย่าศรีประทุมมาบันดาลโชคบันดาลลาภฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญท่านสาธุชนนะครับเพราะว่าเหรียญของเราก็มีจำนวนจำกัดท่านอธิษฐานสร้างวัด
จะพาพี่น้องขึ้นไปข้างบนนะคะ ตรงนี้ก็จะมี ทำบุญ ประจำวันของวันเกิดแล้วก็
101กองทุนเหรียญนี้เราแจกฟรีเป็นธรรมทานให้กับท่านทั้งหลาย
สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ มีบ่อปลาด้วยเนาะ
100 บาทที่ท่านทำบุญมาเนี่ยคำว่าสร้างวัดเนี่ยคือสร้างทุกอย่างที่อยู่ใน
ก็บรรยากาศก่อนที่จะขึ้นข้างบนก็ถ่ายไปรอบๆหน่อยตรงนี้
สำนักสงฆ์ของเรา ไม่ว่าจะเป็นการสร้างถนนหนทางก็ดี
เข้าไปดูชั้นล่างก่อนเนาะเข้าไปดูชั้นล่างก่อน
ไม่ว่าจะเป็นการสร้างกุฏิสงฆ์สร้างเสนาสนะต่างๆก็ดีอยู่ในทุนสร้างวัดทั้งหมดอธิษฐานสร้างวัดสั้นๆก็อานิสงส์ได้รับยาวๆนะครับจะรีบสาธุ
โอ้ปลาตัวใหญ่มากๆเลยพี่น้องนะ ปลาตัวใหญ่มากๆสวยค่ะ จัดได้สวยงาม
อนุโมทนา เพราะคำว่าสร้างวัดคือ
สวยงามสวยงามมากตาตัวใหญ่มากเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ทำได้สวย ใครอยากจะมาท่องเที่ยวนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามมากๆแล้วเดี๋ยวจะพาไปชมวิวนะคะใต้นี้เนาะเดี๋ยวก็จะมีขึ้นข้างบนด้วยอันนี้ก็จะเดิน ตรงนี้ก็จะ สำหรับให้พี่น้องมานั่ง ชมเกี่ยวกับทัศนียภาพของศรีราชานะคะ ตรงนี้สวยงามค่ะ มีลิฟต์ขึ้นด้วยนะคะพี่น้องสำหรับคนพิการเนาะถ่ายดูลิฟต์นี่ มีลิฟต์ขึ้นให้สำหรับคนพิการขึ้นลงเนาะเพราะว่าที่นี่มันสูงมากพี่น้องเท่ากับตึกน่าจะเป็นประมาณ10 ชั้นได้นะคะ สวยงามค่ะ เชิญชวนให้พี่น้องมาเที่ยวนะคะอันนี้จะมองเห็นเกาะลอยเนาะวัดเกาะลอยเกาะกลางน้ำเอาไว้อีกหน่อยจะพาพี่น้องไปชมนะคะแล้วก็อันนี้เป็น ของ เป็น เรียกว่าชุมชนของศรีราชาเลยมีตึกร้านบ้านช่องเยอะมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวให้พี่น้องชมทัศนียภาพ ลงไปข้างมองลงไปข้างล่างนะคะ สวยงามค่ะพี่น้อง สวยงามมาก มองไปถึง อันนี้มันจะไปถึงบางพระ หนองมนชลบุรีมองเห็นหมดนะคะ ตรงนู้นคือเขาฉลาก ของศรีราชานะคะแล้วก็ไกลลิบๆทางนู้นเป็น เกาะลอยนะคะแล้วก็จะมาด้านขวาก็จะเป็น บางตึกอันนี้ก็จะเป็นเกาะสีชังนะคะถ้าพี่น้อง <coughs> ไปเกาะสีชังเนาะนู่นตรงนู้นเป็นบางแสนสุดนู้นตรงนี้เป็นเกาะลอย สำหรับใช้เป็นเรือข้ามฟากไป ไปเกาะสีชังนะคะถ้าใครมาแล้วอยากข้ามฟากไปไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะก็ให้ตรงมาที่เกาะลอยนะคะจะมีวัดเกาะกลางน้ำอยู่เกาะลอยนะคะพี่น้องสวยงามค่ะตรงนั้นก็ สูงเหมือนกัน สูงเท่ากับตึก 3-4 ชั้นเหมือนกันค่ะพี่น้องเกาะลอยเนาะมีทิวทัศน์สวยงามแล้วก็ข้ามไปเกาะสีชังได้นะคะใครถึงเทศกาลเขาจะมี รู้สึกจะเป็นหน้าหนาวเนาะ ไปไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่ <coughs> บางท่านมีความศรัทธาที่จะไปไหว้ก็ มาได้มาศรีราชาถ้ามาเขตชลบุรีจะไปเที่ยวบางแสนก็เลยมาศรีราชาเกาะลอยสวยงามค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะถ่ายให้ดูรอบๆเลยนะคะว่า ศรีราชาเป็นยังไงบ้างมองเห็นตึกโรงพยาบาลที่อาจารย์ มาพาผู้ป่วยมาเนาะก็จะอยู่แถวนี้แล้วก็ รอรับผู้ป่วยก็เลยว่าพาพี่น้องมา เที่ยวชม สำหรับ เกาะลอยเนาะศรีราชาถ้าท่านใดผ่านไปจะไปพัทยาก็แวะมาเกาะลอยมาศรีราชามาเที่ยวท่องเที่ยวได้เดี๋ยวจะพาขึ้นข้างบนนะคะพี่น้องค่ะพาขึ้นข้างบนค่ะ อันนี้ก็จะไปไหว้พระอยู่ข้างบนเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ อันนี้ก็สำหรับมาเป็นห้องใหญ่มากสำหรับมาสัมมนานะคะต่ออะไรก็รู้สึกว่าจะเป็นโถงใหญ่ตรงนี้เนาะ ทีนี้ก็จะขึ้นข้างบนนะคะ ข้างบนยิ่งทิวทัศน์สวยกว่านี้นะคะ เป็นทิวทัศน์ ชมวิวของศรีราชา
นะครับท่านที่ขึ้นมาด้านบนนี้แล้วนะครับท่านใดที่ขอพรลูกแก้วสารพัด
อันนี้ <laughs> พี่น้องเห็นไหมคะที่มีสมาชิกเต็มวัดเลยค่ะกำลังทานอาหารอร่อยอร่อย
ก็
<laughs> เออ
นะครับ
ไม่สนใจใครละเปิดถุงแล้วอ้าวโอเคอ่ะ
พระครู
เราขึ้นข้างบนกัน
บาง นะครับถือว่าเป็นการเจริญบุญ
ถอดรองเท้า
ทำไมเรียกว่าเป็นการแผ่บุญนะสมัยก่อน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเคยบอกเอาไว้ว่า
รองเท้าให้ใส่ขึ้น ไป
บุญสำเร็จได้ด้วยการอนุโมทนา
ผ่านไป
เพราะฉะนั้นคนที่ได้เห็นการทำบุญของเราเวลาเราแชร์ลงโลกโซเชียล
อ่ะ ไปต่อ
เขาก็จะเห็นว่าเป็น
อันนี้ดูเขา ลอยกระทง เป็นแปลงนี้นะคะ
จะได้อนุโมทนาในบุญกุศลของเรา
แล้วใครอยากทำบุญ
เราได้บุญด้วย
โอเค ของเรา
คนอื่นก็ได้อนุโมทนา
เดินไปสิ
นอกจากนั้นยังไม่พอ
ค่ะอันนี้ก็จะเดินขึ้นข้างบนนะเป็นบันได
เรานอกจากจะมีคนอนุโมทนาบุญและได้บุญแล้ว
สวยงามค่ะพี่น้อง อย่าลืมนะคะผ่านมาศรีราชามาเที่ยววัด
เรา ที่เกี่ยวข้องกับวัตถุเหล่านี้
เขาพุทธโคดมนะคะ สูงที่สุดของศรีราชา เดี๋ยวถ่ายให้ดูรอบๆนะคะ ถ่ายไปที่องค์พระให้ดูนะคะ นี่ค่ะ โมทนาบุญให้สำหรับพี่น้องของอาจารย์รดาทุกคนนะคะ ได้รับบุญได้รับกุศลร่วมกันนะคะ นั้นเป็นพระ เป็นปาง อันนี้น่าจะเป็นปางวันเสาร์ใช่ไหม วันเสาร์เนาะ
ใช่ ใช่
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรอบๆไปตรงแก้วสารพัดนึก เป็นลูกแก้วสารพัดนึกนะคะ อธิษฐานเอานะคะ พี่น้องขาท่านใด ไม่ได้มาแต่อาจารย์ก็ขอให้พี่น้องได้อธิษฐานถึงแก้วสารพัดนึกที่เขามาอธิษฐานกัน แล้วก็ สมพร อย่างที่อธิษฐานก็ จะมาถวายพวงมาลัยนะคะ ที่บนกันไว้ นะคะ เดี๋ยวถ่ายหน้า ถ่ายรอบๆอากาศตอนนี้ร้อนมากค่ะพี่น้องอากาศ แต่ว่าวิวทิวทัศน์สวยมาก อันนี้ก็ยิ่งสูงไปอีกนะคะพี่น้อง ถ่ายไปรอบๆยังขึ้นไปสูงสุดที่พี่น้องอยากจะขึ้นไปอีกนะคะ แต่ทีนี้ว่าตอนนี้อาจารย์มาก็นู่นเห็นองค์พระสีทองข้างบนอยู่บนยอดนะคะ อันนั้นก็จะเป็นยอดเขาสูงเลยสำหรับพี่น้องที่ แข็งแรงที่ พยายามที่จะเดินขึ้นไปข้างบนได้นะคะ อันนั้นก็อีก step หนึ่งที่พี่น้องจะสามารถขึ้นไปได้เนาะ
ขอเจริญศรัทธาสาธุชนคนใจบุญ
อาจารย์ก็จะพาดูรอบๆแค่นี้นะคะ ก็เดินไปรอบๆเนาะ
ที่ขึ้นสู่ศาลาลานบุญลานธรรมด้านบนนี้
แล้วก็ใครอยากจะมาทำบุญก็ตรงนี้
ด้านบนนี้ก็เป็นลานปฏิบัติธรรม มี พระประธานองค์ยืนองค์ใหญ่
อันนี้ลานปฏิบัติธรรมค่ะ
พระพุทธลีลานาคาบารมี
โอเค ก็ อ้อมถึงนี้หน่อย
พระพุทธรูปปางลีลาศิลปะสุโขทัยสูง 11 เมตร
ค่ะมีพี่น้องมา
99 เซนติเมตร
ปางลีลา
ด้านหลังจะเป็นเขาด้านหน้าเป็นน้ำนะที่คนจีนถือว่า
สวยมาก อันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะคะที่ให้พี่น้องได้มา
เป็นฮวงจุ้ยที่ดีเพราะว่าสมัยก่อนนะเขา ถือว่าการค้าการขายสัญจรก็ราบรื่นนะครับ
เที่ยวชมด้วยกันนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้านะคะอาจารย์จะพามาอีกนะคะมาไปเที่ยว
ด้านหลังจะเป็นเขานะทำอะไรก็จะมี
อาจจะเป็นเกาะลอยหรือว่าอันตรงไหนที่อาจารย์ได้พักอยู่ยาวก็จะพาพี่น้อง
คนที่ช่วยเหลือค้ำจุน ท่านที่ขึ้นมา ด้านบนแล้วนะก็ขอพรองค์พระพุทธลีลานาคบารมีขอความเจริญรุ่งเรือง
ดูกันตาม step นะคะ วันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะงวดนี้รวยๆปังๆกันทุกท่านเลขอาจารย์มั่นมากมั่น 100% 1,000,000%
ขอความเจริญก้าวหน้าในที่องค์พระประธานองค์ยืนองค์ใหญ่ นะครับ ดอกไม้ธูปเทียนบูชาตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาได้เลย
เดี๋ยวพูดมากอยู่ YouTube เขาจะตัดเนาะแต่ว่าอย่าลืมนะ
อีกจุดหนึ่ง เป็นจุดไฮไลท์ก็คือพญานาคทรง
อย่าลืมหาซื้อลอตเตอรี่กันนะคะขอให้ถูกรางวัลที่
พญานาคทรงตนนะครับนะ มากันลูกแก้วตรงกลาง
1วันนี้ขอให้ได้รับพรอย่างที่อาจารย์
ลูกแก้วนั้นก็ไม่มีนาคราชหรือว่า
อุทิศไปให้นะคะขอให้รวยทุกท่านนะคะขอให้มีความสุขวันนี้ขอจบแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ
ลูกแก้วตกน้ำ นะซึ่งเป็นลูกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นาคราชนั้นเกิดจากบุญนิมิตของพญานาคราช
กด เนาะ กด
นาคาพญานาคที่เป็น